สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจินนี่มีข่าวดีมาอัปเดตนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางนะคะ มาดูรถกับทางร้าน V88 ของเรานะคะ ตอนนี้เราเปิดระบบออนไลน์นะคะ 24 ชั่วโมงเลยนะคะท่านสามารถเข้ามาเลือกดู มาเลือกหารถที่ท่านต้องการได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ รถกระบะนะคะ รถตู้ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวนะคะแคปหรือว่าตอนเดียวตู้ทึบนะคะ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมกันได้เลยนะคะ ลูกค้าที่เจอรถที่ถูกใจแล้วนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมหรือเอกสารในการยื่นกู้นะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0805624916 นะคะ หรือจะทักเข้าไปในเพจของจินนี่ก็ได้นะคะ ตลาดรถซื้อขายนะคะ รถกระบะเกรด A V88 by จินนี่นะคะ หรือจะเป็นในช่องทาง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าซื้อขายแต่รถสวย by จินนี่ V88 เช่นกันนะคะ ติดตามจินนี่ได้ทุกเส้นทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือว่าช่อง YouTube นะคะท่านสะดวกติดต่อ หรือติดตามช่องทางใดนะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ search หาไปเลยนะคะจินนี่ V88 นะคะ จะขึ้นมาให้ท่านเลือกรถได้เลยนะคะ ที่ V88 นะคะ ออกรถง่ายได้รถจริงทุกอาชีพนะคะ ขอเพียงคุณลูกค้าปรึกษาเคสกันกับทางเรามาตรงๆนะคะ ติดแบล็คลิสต์ที่ไหนมาไหม มีเครดิตไหมนะคะ อาชีพอะไร รับเป็นเงินสดหรือเดินบัญชีนะคะ หรือมีสลิปเงินเดือน หรือเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ออกรถกับเราได้หมดเลยนะคะสำหรับท่านที่มีประวัติเครดิตนะคะ เครดิตดีการันตีได้เลยว่าฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีประวัติเครดิตนะคะทำงานอิสระรับสดนะคะ ก็มาดูกันเป็นเคส by เคสนะคะ แล้วก็มาดูด้วยว่าท่านต้องการรถประเภทใดนะคะ บางคันนะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีเครดิตรับสดนะคะ อย่างที่ผ่านมานะคะ อาชีพค้าขายนะคะ แต่ว่า เขาเป็นคนที่มีประวัติการผ่อนดีนะคะ ผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนบัตรใช้ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นผ่อนบ้านได้หมดเลยนะจ๊ะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เป็นเคส by เคสนะคะ มาที่นี่รับรองจบจริงได้รถจริงนะคะ ถ้าท่านพูดความจริงกับเรานะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นตอนเดียวตู้ทึบนะคะ มีขนาดตู้ตั้งแต่ ความสูง1.80 เมตรนะคะ2เมตร10นะคะ ส่วนราคาก็แตกต่างกันไปนะคะ ตามปีรถเลยนะคะ ของเรานะคะจะมีตั้งแต่ปี 2011 ขึ้นไปนะคะ เน้นเป็น toyota และ isuzu เท่านั้นนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นรถพร้อมวิ่งจริงนะคะ การันตีว่าเป็นกระบะเกรด A มือสองจริงนะคะ มือสองเจ้าของที่สองคือทางร้านเรานะคะ รถทุกคันนะคะ ไม่มีพันธะการผ่อนกับที่ไหนนะคะ เราซื้อสดโอนเล่มมาเป็นของร้านนะคะ ไม่ว่าลูกค้านะคะท่านประสงค์จะมาซื้อสดนะคะ การันตีได้เลยว่าท่านได้รับรถจริงโอนเล่มจริงได้แน่นอนนะคะ หรือท่านที่ผ่อนนะคะ กับระบบ สถาบันการเงินนะคะ ผ่อนหมดนะคะ ท่านก็สามารถโอนรถได้อย่างแน่นอนนะคะ การันตีเลยว่าทางร้านเราไม่มีหนีหายไปไหนนะคะ ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดบริการมานานกว่า 23 ปีแล้วนะคะ search ดูใน Google ได้เลยนะคะ ถึงมาตรฐานของทางร้านเรานะคะ search ไปเลยนะคะ V88 นะคะ จะขึ้นมาเลยนะคะ ตอนนี้เรามีด้วยกันทั้งหมด 2 สาขานะคะ คือสาขาบางเลนนครปฐมและสาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ หรือท่านใดนะคะ อยู่ใกล้ๆสะดวกเข้ามา แวะดูรถที่ร้านก็เข้ามาได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ8โมงครึ่งถึง 17นาฬิกา30 นาทีนะคะ พิกัดอยู่ ถนน 340 ตลิ่งชันสุพรรณบุรีนะคะ ฝั่งขาเข้ากทมนะคะ มาง่ายมาสะดวกไม่มีรถส่วนตัวนั่งรถตู้โดยสารมาได้เลยนะคะ ลงหน้าร้านเราได้เลยนะคะ มีรถตู้กรุงเทพสุพรรณวิ่งผ่านนะคะ ทุกชั่วโมงนะคะ ถ้าเมื่อก่อนจะ 40 นาทีคันนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ด้วยระบบด้วยเขาเรียกนะสถานการณ์โควิดนะคะทำให้ระยะรถตู้วิ่งห่างนิดนึงนะคะ แต่ว่ามีหลายสายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สามชุกนะคะ หรือว่าจะเป็นสุพรรณบุรีหรือว่าจะเป็นดอนเจดีย์นะคะ วิ่งผ่านทางนี้นะคะ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนะคะ โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ 0805624916 นะคะ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะ สามารถทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ท่านสะดวกทางไหนนะคะ อย่าพลาดนะคะการอัปเดตในการ โปรโมชั่นดีๆรถเข้าใหม่นะคะ กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ